ถ้าจะไปรถไฟฟ้าใต้ดินดูสัญสัญลักษณ์นี้ไว้ครับ มาดู เหมือนในหนังที่มาถ่ายที่ฮ่องกงเลยบรรยากาศโฆษณามีจอห์นวิกด้วย เดี๋ยวลองพาไปดูครับที่ รถไฟฟ้าใต้ดินเป็นไง อันนี้คือทางลงไปสถานี เดี๋ยวรอดูครับว่ามันสะพานไอ้บันไดลงไปจะลึกเหมือนที่รัสเซียหรือเปล่านะตรงบันไดเลื่อนนะไม่ค่อยลึก นิดเดียว ยายยาย ยาย ที่รัสเซียน่าจะแบบ ลึกที่สุดแล้ว ครับ นี่ครับไปเคนเนดีทาวน์ก็ รถไฟฟ้าเบอร์สอง สีน้ำเงิน ไปไม่แน่ใจกี่สถานี หลายสถานีอยู่ โอ้ก็สุดสายเลย เราอยู่นอร์ทพอยต์ครับ เก้าจุดสอง ที่เรานั่งมาจะสุดสายครับเมื่อกี้ ประมาณสิบสถานี เก้าจุดสองฮ่องกงดอลลาร์สามสิบแปดบาท ก็ โอเคอยู่มั้ง แต่ก็ถือว่าแพง